ไม่รู้แหละในเมื่อกูผ่าน เอ็น ซี ที มาได้กูว่า The Boyz ก็ไม่ใช่ปัญหา
เหมือนแบบมีเสียงแบบเขย่ามีเสียงแบบเขย่ากระป๋องสเปรย์ด้วยนะ ฟังดีๆอะ ฮัลโหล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  พอค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ PaPha Channel นะคะ
<laughs> วันนี้นะคะพาก็จะพาไปติ่งเขาเนี่ยนะคะ เราจะมา reaction เพลง THRILL RIDE เนาะของ The Boyz อืม
แต่ก่อนที่เราจะไปทำเพลงหรือว่าไปทำ reaction นะคะ เราต้องมารู้จักกันก่อนเนาะว่า The Boyz มีใครบ้าง
The Boyz มีเยอะมาก <laughs> คนแรกเนาะ ก็คือซังยอนเนาะเป็น leader คนที่สองเจคอบอ๋อเป็นเกาหลีแคนาดาด้วย คนที่สามยองจุน คนที่สี่ฮยอนฮยอนแจ คนที่เอ้ยคนที่ไหนนะแป๊บนึง
คนที่ห้าต่อไปอะ
ห้าห้าจูยอนเนาะคนที่หกเควินโอเควินก็เกาหลีแคนาดานะ
เฮ้ยทำไมชื่อชื่อคุณคุ้นจัง
ไม่รู้ แล้วคนที่ไหนเนี่ยเอาใหม่ดิ
คนที่เจ็ด
<laughs> คนที่เจ็ดนิว คนที่สี่คิว
คนที่แปดคนที่แปด
<laughs> คนที่แปดคิว คนที่เก้าซูฮักยอนฮักนยอนซูนฮักยอน ฮักฮยอนนยอน โอเคข้าม อุโมเออคนคนที่ไหนนะสิบ <laughs> คนที่สิบซอนอู แล้วก็คนสุดท้ายเนาะเอริกเนาะเกาหลีอเมริกาเนาะแล้วก็
เป็นนางเล็กเหรอ
อดีตสมาชิก เออน่าใช่ เออ มักเน่ แล้วก็คนสุดท้ายเนาะเออไม่ใช่ผู้ผิด แล้วก็อดีตสมาชิกเนาะก็คือฮาวอน ฮาวอน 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 ข้าว ไม่ไหวอีกแล้วอะอะไรก่อน คือมันเยอะมากทุกคนแล้วคือแบบ คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่อย่างเงี้ย คือแบบมานั่งนับอะงงอะ
มึงมั่วหมดเลยอ่ะมึงคนที่เจ็ดคนที่สี่อะไรของมึงไม่รู้อ่ะมึงพูดมั่วหมดเลย
ทุกคนเข้าใจกูว่าทุกคนเข้าใจมึงคือแค่ชื่อสมาชิกเขารู้กันแล้วแหละก็แบบงงนิดนึงอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
งงนิดนึงแต่ไม่เข้าใจเลย
โอเคโอเคแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าไปกันเลย
อืม โอเคไปไปไป
ช่วงนี้เขาอินฮาวายกันเหรอโอ้โหโอ้โห
บอกแล้วว่าดีมาก
หยา
จ้า
โอ้
จ้า อื้อหือดูดิ
หืม
อื้อหือโอ้โห
อุ้ยทำไมเลือกมาแบบนั้น
นี่ไงนี่ไงคนนี้ที่กูบอกอ่ะ
เฮ้ยคนนี้ปะ
อ๋อ
อยากกินกล้วยอ่ะไม่คืออยากกินกล้วยจริงๆนะคือกูอยากกินกล้วยจริงๆ
ก็น่ารักอ่ะนี่คนนี้น่ารักมาก
อืม ไม่รู้จักชื่อสักคนเลยเสียใจว่ะ
เชีย ปุ้มปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้มปุ้ม ผมดำนี่หว่าใจยอนน่ะ
เฮ้ยเขาหลอกกันทุกคนเลยอ่ะเขาหลอกกันทุกคนเลยอ่ะ
หน้าดีแต่บอยหน้าดีมาตั้งนานแล้ว
แต่คนเยอะมากเลยอะทำไมดีวะ
เยอะจริงเยอะจริง เชียร์ดูดิ
เอ้ยชอบชอบ
โอ้โห
เหมือนอยู่ในโรงแรมเนาะใส่ชุดแบบรอรอแบบอาบแดดอ่ะ
นี่ไงผมฟ้ายิ้มทีนึงตาแบบหยีแหละ
เออใช่ใช่น่ารัก
น่ารักนะเว้ยคนผมฟ้าน่ารักเหมือนกันนะ
คนหัวชมพูอีกคนนึงอ่ะก็หล่อนะแบบน่ารักอ่ะเออ
ก็น่ารักนะ แต่คนนี้ก็น่ารักนะ
ใช่
อุ้ยดูยิ้มดิ ยิ้มทีนึงใจละลายเลย
เพลงเขาดูสนุกดีเนาะดิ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 เฮ้ยเฮ้ยใคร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 
จริงจริงดูดิตายกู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 ตาย
เฮ้ยกูชอบเสียงทางดนตรีแบบเนี้ยบุ้ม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 อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบมีเสียงแบบเขย่ามีเสียงแบบเขย่ากระป๋องสเปรย์ด้วยนะ ฟังดีๆอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
จริงนะดิ
เนี่ยเหรอ ขอโทษขอโทษอุ้ยน่าดีมากเลยใครไม่รู้เมื่อกี้
น่าดีน่าดี
สรุปกูจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครสรุป
กูยังไม่เห็นได้เอเอลิกเลยแบบไกลๆอ่ะชัดๆอ่ะ ช็อกโกแลต ยอมไม่ได้
กูชอบเสียงแบบเนี้ย
นี่ไงเอลิกกูอ่ะ วิ
โอ้โห
แต่เอลิกตอนใส่แว่นเหมือนเหมือนแจมินเลยเนาะสงสัยวันนี้ไปคาเฟ่แจมินวะ
เฮ้ยหล่อมากอะแจยอนน่ะ ใช่แจยอนนั่นแหละถ้าพูด
อุ้ยเหมือนน้องมาร์คเลยเมื่อกี้เหมือนน้องมาร์ค
มึงเท่ดิ
น่าดีนะดูดิ
เออกูฉากใส่แว่นคือหล่อมากเลยหล่อทุกคนอะ
หล่อจริง ถ้าเราใส่อ่ะ แต่พอจัง
เฮ้ย
ดูดิยิ้มทีนึงอ่ะ
คนนี้ คือมันมีอีกคนหนึ่งอะที่หน้าคล้ายๆเอลิกเอ้ยไม่ใช่ที่หน้าคล้ายๆแจฮยอนอะแต่ไม่ใช่แจฮยอนอะหล่อมากเหมือนกันคนนั้นอะ
เชี่ย
สรุปเขาเป็นใครอะสรุปเขาเป็นใครอะ
เอาละค่ะก็จบไปแล้วเนาะก็เพลงเลยนะ
ไม่พูด <laughs> หญิง
<laughs> เธอไรปะเธอเธอไร
เทิร์นร้าย
เธอไร
พูดทำไม
<laughs> นั่นแหละนะทุกคนของ The Boy นะแล้วก็จะพูดถึงความรู้สึกหลังได้ดูกันนะทุกคนก็คือแบบ
โอเค
เอลิคคือหล่อมากแล้วฉากที่ใส่ใส่ใส่ ฉากที่ สากเกี้ยอะไรล่ะ ฉากที่ใส่ชุดแบบ <laughs> จุดหัวเราะ ฉากที่ใส่ชุดแบบชุดคลุมอาบน้ำแล้วก็ใส่แว่นนะหล่อทุกคนเลยเนาะ
เออนั้นเออฉากนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครด้วยแต่โหลดทุกคน
หล่อมากแล้วก็แบบ
คือไม่ต้องหาว่าใครเป็นใครนะ
แล้วก็พ่อตาน้ำข้าวของกูอะที่แบบผมฟ้าแล้วแบบยิ้มแบบพ่อตาน้ำข้าวอะพ่อผมฟ้า
พ่อตอนน้ำข้าวคือใคร พ่อตอนน้ำข้าวคือใครอี
พ่อผมฟ้าของกูอะ
อ๋อคนผลผลฟ้าที่ตอนแรกที่กูจะชอบนางน้องเหรอ
อืม
นางน้องอะไรของกูอะ กูไม่รู้นะชื่ออะไรคือในทวิตไอ้ในทวิตไอจีมันไม่ยอมเขียนชื่ออะ
คือนางยิ้มออกมาแล้วแบบน่ารักมาก คือนางยิ้มออกมาแล้วแบบน่ารักมากแบบ แบบ
อืมอืม
ยิ้มนั้นคือแบบสามารถแบบเรียกเงินจากกูได้เป็นหมื่นอะกูบอกกัน
<laughs>
แล้วคือแบบเอริกก็คือดีดีแบบดีจริงแล้วแล้วมันจะมีฉากหนึ่งอะที่ถ่าย
เอาใจไปเลย
ที่ถ่ายแค่เห็นซิกแพคไม่คิดไปส่องทวิตมาเขาบอกว่า
เหรอ
อืมเขาบอกว่าปริศนาธรรมว่า
มีฉากนั้นเลยเหรอ
ซิกแพคนั้นอะคือของ
ฉากนั้นของใคร
เอริกหรือว่าของจูออนมั้งไม่จูออนที่ไหน
เฮ้ย
ของอะไรอะจูจูนี่นะจำไม่ได้ จูยอนมาอะไรไม่รู้อะ
จูฮักยอน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
จูฮักยอน
นั่นแหละ พูดผิดพูดผิดพูดผิดไปนิดเดียวเองนั่นแหละนั่นแหละเขาก็แบบเขาก็ถ่ายกันว่า เขาก็ถ่ายกันว่าซิกแพคนั้นนะของใครกันแน่นะทุกคนแล้วคือคนที่แบบผมดำอ่ะที่แบบถืออย่างเงี้ยแบบเป็น
เออ
lifeguard อ่ะที่แบบหล่อๆคนนั้นก็แบบดีนะก็คือแบบแต่คือแบบหน้าตาหน้าตาแบบในวงนี้คือแบบดีมากแบบ
คนไหนอะ มีร้อยให้พัน
แบบหน้าดีแบบเออหน้าดีทุกคนเลยอะแบบคือเขามีสิบกว่าคนอะแล้วหน้าดีทุกคนแบบเป็นไปได้ยากมากแบบหน้าดีจริงแบบดีจริง
ใช่ ทำไมตอนนั้นที่ดู stage แจฮยอนกูถึงเลือกที่จะไปหา N Fighting ไม่เข้าหา The Boy เหมือน The Boy มันคนเยอะกูเลยแบบโอ้ไม่เอาดีกว่าแล้วแบบ
เออ ก็คือ เออจริงๆแล้วคือแบบแล้วคือตอนนั้นที่ติ่งบางทันแล้วก็แบบไปเจอเดอะบอยก็แบบไม่เอาดีกว่าคนเยอะเลยขนาดนั้นนะ
N Fighting มันเป็นวง band ได้ไง
ตอนนั้นฟังเพลงอะไรวะเพลงแรกของเพลงเดบิวต์ของ
The
The Boy เลยมั้งตอนนั้นนะจำได้แต่ก็ไม่ติ่งอ่ะแบบคนเยอะเกินก็แบบข้าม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 ไปแล้วก็แบบไม่ได้ฟังเลยก็นั่นแหละนะทุกคนก็ดีเพลงดีแล้วก็
เออใช่ เมื่อกี้กูบอกว่ากูชอบใครอีกคนนะฮยอนยอนยอนฮุน เออยอนฮุนยอนฮุน
อืม นั่นแหละทุกคนก็คือแบบเพลงแบบแนวสไตล์ summer เนาะช่วงนี้มันหน้าร้อนเหรอวะทุกคน
อืม ร้อนบ้านกูร้อนมาก
หรอ นั่นแหละนะก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละสำหรับ The Boyz เนาะก็เป็นแนวเพลงแบบน่ารักฟังง่ายติดหูนะเท่าที่ฟังมาก็ถือว่าติดหูอยู่แล้วก็
อืม ใช่ แล้วรอติดตามทุกคนค่ะ
อยากให้ไปฟังนะทุกคนก็คือ The Boyz ก็ก็นานแล้วเนาะสองสามปีแล้วเนาะ
สองพันสิบแปด
อืมก็นั่นแหละเนาะน้องอุตสาหคำก็ฝากน้องไว้ด้วยด้วย
อืม
ก็ฝากน้องไว้ด้วยนะทุกคนนั่นแหละ
อืม อืม
ก็เพลงชื่อว่าอะไรนะ
อืม ไม่พูด เดี๋ยวไปเขียนซับให้นะคะทุกคน
<laughs> โอเคนั่นแหละก็ไปฟังได้เนาะใน YouTube นะทุกคนที่ช่อง The Boyz เนาะ
โอเค
โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าเกิดชอบก็ลืมกดไลค์
อืม กดแชร์ได้สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะบ๊ายบาย
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
อืม Thrill. Pearl
Pearl
Ride. Ride
แล้วเราต้องพูด
เหมือน Tail Ride เลยเนาะ
ว่า
Tail Ride
แล้วเราต้องพูดว่าแบบต่อไปเราก็จะไปทำ react เพลง Paradise
Tail